เรื่องราวที่น่าสนใจของวงการกีฬาไทยอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เมื่อเช้าวันนี้ที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา สมาชิกวุฒิสภาประธานคณะอนุกรรมการ การกีฬาขอประทานครับประธานคณะอนุกรรมาธิการกีฬาอาชีพ และอุตสาหกรรมกีฬาพร้อมด้วยคุณสุกรีสุภาวลีกุล ประธานสถาบันการจัดการกีฬาเพื่อองค์กรกีฬาหรือว่า WISDOM เนี่ยนะฮะเข้าพบและร่วมประชุมหารือกับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการหารือครั้งนี้ครับ มีสาระสำคัญที่ทางสถาบันการจัดการกีฬาเพื่อองค์กรกีฬาหรือว่า WISDOM เนี่ยได้นำเสนอผลการจัดการประชุมในการรับฟังปัญหาและผลกระทบจากโควิด -19 ที่เกิดกับผู้ประกอบการภาคส่วนต่างๆในอุตสาหกรรมกีฬาซึ่งได้มีการจัดประชุมเพื่อรับฟังความเห็นมาแล้วจำนวน 3 ครั้ง และได้มีการสรุปปัญหานะครับต่างๆพร้อมกับนำข้อเสนอนะฮะหรือว่าปัญหาที่ได้เนี่ย มาพบกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในครั้งนี้ครับซึ่งคุณสุกรีสุภาวลีกุลประธานสถาบันการจัดการกีฬาเพื่อองค์กรกีฬาก็บอกว่าครั้งนี้เนี่ยได้รวบรวมอุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมกีฬาได้รับผลกระทบโดยได้รวบรวมออกมาในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาผ่านระบบการประชุมออนไลน์ด้วยโปรแกรม Zoom ครั้งนี้ก็นำเรื่องทั้งหมดมาปรึกษาท่านรัฐมนตรีซึ่งท่านก็รับเรื่องและเตรียมนำไปดำเนินการต่อครับนอกจากนี้ก็ยังมีการพูดคุยถึงอุตสาหกรรมกีฬาในอนาคตว่าควรจะเป็นแบบไหนอย่างไรเช่นในปีหน้าจะมีการจัดกิจกรรม Sport Expo อีกด้วยเราจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมเอาไว้และหาวิธีในการแก้ปัญหาและอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นเพื่อเตรียมพร้อมไว้ครับ